สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตอนต่อของกระเป๋าแบรนด์ OrThisway นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้รีวิวเป็นตัวกระเป๋าใบเล็กนะครับเป็น Double Zip Wallet นะครับใบนี้เป็นซีรีส์ที่ผมเนี่ยเลือกนะครับเป็นเป็นสีแล้วก็เป็น character ที่ผมเนี่ยเลือกว่าถ้าผมจะซื้อเนี่ยผมจะซื้อเป็นตัวนี้ เพราะว่ามีความยับย่น มีความทนทาน มีความเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็ของจริงเนี่ยก็คือดูสวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆในช่องหลายท่านมากๆ ก็ไปสั่งซื้อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวใบเล็กนะครับแล้วก็ทุกคนก็feedback มาว่าเฮ้ยมัน work มากแล้วก็ดีอย่างที่คุณจ๊อบรีวิวนะครับจริงๆดีไม่ดีเนี่ยผมว่ามันแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับว่าถ้าเป็นสายนี้เป็นสายแบบเดินป่าเป็นสายที่กำลังหาแบรนด์ที่มีความ niche มีความพิเศษ มีความเท่เป็นแบรนด์เล็กๆ ที่ไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช้แล้วไม่ต้องไปซ้ำกับคนอื่น แล้วก็มีความภาคภูมิใจอ่ะผมว่า OrThisway น่าจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ ให้คำตอบในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับใบเล็กจบปุ๊บก็มีใบใหญ่ เพราะว่าหลายๆคนก็รอคอยให้รีวิวใบใหญ่นะครับจริงๆกระเป๋าใบใหญ่ที่เป็นกระเป๋าแบบ สะพายข้างเนี่ยนะครับผมเคยรีวิวแบบ full option ไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ที่จะเอามาให้ดูนะครับจะเป็น texture ของกระเป๋าที่มีความแตกต่างกัน อย่างสีนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับที่ตัดกับสีดำซึ่งเป็นใบหนึ่งที่ขายดีมากๆของแบรนด์นะครับอันนี้จะเป็นผ้าที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ XPAC นะครับก็คือจะมีความทนทานมาก แล้วก็จะมีเหมือนโครงสร้างตัว X เนี่ยครับที่อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับจะเห็นว่าจะเป็นลวดลาย texture ของผ้าแบบนี้ ราคาใบหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าพอสมควรนะครับอยู่ที่ใบละ สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับเพราะว่า material เนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าที่เรียกว่าเป็น Dyneema นะครับเพื่อนๆจะลองคำนวณดูได้ว่าถ้าเป็นใบเล็กอะครับเนี่ยครับใบเล็กเนี่ยจะใช้ material อยู่ที่ประมาณเท่านี้ ถ้าเป็นใบโตๆเห็นไหมครับเขาก็จะใช้ material เนี่ยที่เยอะขึ้นมาใช้ทำในส่วนกระเป๋าทางด้านหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็ต้องสูงขึ้นตามปริมาณของ material หรือว่าวัสดุที่เขาใช้ในการผลิตกระเป๋านะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับนี่ ถ้าเป็นวัสดุที่เป็นตัว XPAC เนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมีความทนทาน แล้วก็มีความอยู่ทรงนะครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยก็ยังมีน้ำหนักที่เบานะครับฟังก์ชันของเขาก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นซิปแล้วก็ทางด้านในเนี่ยจะมีสอง pocket นะครับใส่ข้าวของจุได้เยอะมากนะครับแล้วก็ซิปเนี่ยก็จะเป็นซิปแบบ วาย เค เค นะครับเชือกก็จะเป็นเชือก Dyneema อย่างดี แล้วก็มีการ reflect มีการสะท้อนแสงนะครับทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสอง pocket นะครับแล้วก็จะมีเป็นแพ็คติดแบบนี้นะครับถ้าในรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีการขยับตัวโลโก้นะครับมาอยู่ทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมมีใบที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยเทียบให้เพื่อนๆได้ชมนะครับใบที่เป็นรุ่นเก่าของเขาเนี่ยโลโก้เนี่ยจะอยู่ทางด้านบนในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ผ้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับอันนี้จะมีความแบบกรอบแกรบแล้วก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างดัง แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้เนี่ยเสียงก็จะค่อนข้างหายไปนะครับ Material ในแต่ละประเภทนะครับผมมองว่าวัสดุเนี่ยมันเป็นตัวที่สร้างเสน่ห์ของกระเป๋าแต่ละใบ ถามว่าเสียงใบนี้ไม่มีเสียงเลย แต่ feeling ก็จะไม่เหมือนกระเป๋ากระเป๋าใบนี้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ผมยังมีอีก สอง วัสดุที่จะให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบกันนะครับนี่ ตัวนี้ถือว่าเป็นใบ top ของเขาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำที่เป็นแบบ Dyneema แบบคุณภาพสูงนะครับ เกรดแบบพรีเมียมมากๆ แล้วก็มีความเหนียวมีความทนทานมากๆนะครับ เป็นสีดำเนี่ยจะมีรอยแบบเหมือนรอยยับย่น ซึ่งเป็น character ของเขาแบบนี้เลยนะครับ ราคาเนี่ยก็จะพุ่งไปถึงใบละ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากได้ความเป็นตัวท็อป แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่แบบเท่ๆ มีเทคมี texture นะครับ มีความยับ เหมือนเวลาที่ใส่กางเกงยีนแล้วมีรอย fade นะครับ หรือว่าเหมือนน้ำหอมที่เป็น niche perfume นะครับ แบบไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ ก็ผมว่าใบนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับราคาที่ค่อนข้างสูงแปรผันตาม material ตามวัสดุนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะได้ความเป็นตัวท็อป แล้วก็ไม่ต้องไปซ้ำกับใครนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นวัสดุที่เป็น เจ็ดสิบ ดี ไนลอนนะครับ ก็จะมีความ soft เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยจะมีความ soft แบบพับได้เห็นไหมฮะ ใบนี้จะอยู่ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งขนาดกระเป๋าทั้ง สาม ใบเนี่ยบอกได้เลยว่าเท่ากันหมดนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันหมด เพราะว่าเป็น signature เป็นใบที่ขายดีของเขา เพียงแต่ว่า texture หรือว่าผิวสัมผัสเนี่ยมีความแตกต่างกัน อันนี้จะ soft มากๆ เหมาะกับคนที่แบบต้องการแบบพับแล้วก็แบบเอากระเป๋าเนี่ยไปขยายแล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ แต่พอเอาไปใช้งานจริงๆ มีโครงสร้างที่ใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่าทางด้านหน้าเนี่ยเขาเป็น Dyneema พอเพื่อนๆเปิดแล้วปุ๊บใส่ของก็สามารถที่จะแบบจัดทรงกระเป๋าได้ดี แต่ว่าคุณสมบัติก็คือสามารถที่จะพับเก็บได้ง่ายนะครับ แล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับ ไม่เสียทรงนะครับ นี่ก็จะพับเก็บในลักษณะแบบนี้ได้เลยเห็นไหมฮะ ก็จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับนี่ถ้าเขาใช้เป็นตัว เจ็ดสิบ ดี ไนลอนทั้งหมดเนี่ยกระเป๋าใบนี้จะ soft ไปเลยแล้วก็ไม่อยู่ทรง ผมคิดว่ามันเป็นการออกแบบที่ฉลาดนะครับในการที่จะเอา material ที่มีความ soft กับมีความแข็งในระดับกลาง แต่มีความเหนียวทนทานขั้นสุดเนี่ยมาอยู่ทางด้านหน้านะครับแล้วก็มันให้อีกอารมณ์หนึ่งที่แตกต่างนะครับแล้วก็อาจจะหาไม่ได้ในแบรนด์อื่นๆสำหรับใบนี้นะครับ เห็นไหมฮะสามารถที่จะพับได้นะครับเพราะเขามีความ soft แต่พอเป็นใบนี้ที่เป็นสีดำนะครับใบนี้ก็พับได้แต่ค่อนข้างที่จะมีความแข็งนะครับเนี่ยสามารถที่จะม้วนแต่ก็สามารถที่จะแบบคืนตัวออกมาเป็นกระเป๋าแบบนี้ได้เลย แต่พอมาเป็นตัวที่เป็นตัว XPAC แบบนี้ครับ ก็จะมีความแข็งมากกว่าด้วย texture ของเขาอะนะครับ พับได้ไหมพับได้แต่ feeling ก็คือด้วยโครงสร้างตัว X ของเขาอะครับมันทำให้การพับกระเป๋าเนี่ยอาจจะไม่สะดวกมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสามใบขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเพื่อนๆแต่ละคนว่าชอบแบบ soft นะฮะ soft มากๆชอบแบบ กลางๆแล้วก็เป็นตัวท็อปหรือว่าชอบเป็นตัว X นะครับแล้วก็เขาก็มีสีสันให้เลือกซึ่งเป็นสีที่ขายดีทั้งสามสีของแบรนด์เลยนะครับก็จะเป็นสีออกเขียวธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นสี Soul Black นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบสีออกน้ำตาลนะครับราคาก็แตกต่างกันนะครับผมจะไล่ตามระดับราคาไปแบบนี้นะครับใบนี้จะอยู่ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับใบนี้จะอยู่ที่ราคา สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทแล้วก็ใบนี้อยู่ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับเราสามารถใช้กระเป๋าพวกนี้เป็นกระเป๋าแบ่งในกระเป๋าใบใหญ่ได้เลยแล้วก็สามารถที่จะใส่สายสะพายนะครับเข้าไปได้เลยนะครับเขาก็จะมีตัวล็อกมีตัวคลิกแบบนี้นะครับเวลาที่เราจะปรับสายนะครับง่ายมากๆของ OrThisway ก็คือว่าเพื่อนๆแค่ดึงนะฮะเขาจะล็อกของเขาโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขยับและการปรับสายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมากนะครับแล้วเราก็อยากจะล็อกไว้ตรงนี้อยากจะเก็บปมนะครับเราก็แค่ขมวดเอาไว้แบบนี้เขาจะอยู่ทรงโดยอัตโนมัติเลยนะครับจะผูกกี่รอบก็ได้แล้วเราก็สามารถที่จะถอดเชือกตรงนี้ออกได้เอาไว้สำหรับมัดข้าวของต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ สะดวกในการใช้งานนะครับอันนี้ต้องล็อกกับตัวนี้นะครับ ก็สายของเขาหนึ่งอันเนี่ยสามารถที่จะไปใช้ได้กับกระเป๋าทุกๆใบเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสไลด์ปรับสายได้ง่ายนะครับ ก็คือเหมาะกับคนที่ชอบปรับสายครับคือเราเราสไลด์ไปถึงจุดไหนเนี่ยเขาก็จะล็อกแบบอัตโนมัติของเขาเลยนะครับและถ้าเราอยากจะเก็บสายเราก็แค่ผูกเอาไว้ทางด้านข้างนะครับแบบนี้นะครับซึ่งทั้งสามใบเนี่ยจุของเยอะมากนะครับก็คือเคยใส่ของให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูไปแล้วนะครับแต่ถามว่าจะใส่กระดาษ เอ สี่ ได้ไหมก็คงไม่สามารถที่จะใส่แบบ เอ สี่ ได้นะครับถ้าจะใส่ iPad ก็คือเหมาะสำหรับการใส่เป็นพวกแบบ iPad ไซส์แบบมินินะครับไซส์มินิเนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ากระเป๋าของเขาเนี่ยเป็นกระเป๋าเพื่อการเดินป่าหรือ adventure นะครับผมมองว่าแบบเอาไว้ใช้เป็นฮิปสเตอร์แบบเท่ๆเสาร์อาทิตย์ก็ได้เป็น city bag ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบกระเป๋าในลักษณะแบบนี้นะครับแต่บอกได้เลยว่าจุมากครับจุมากจุจริงนะครับแล้วก็ใครที่แบบจะเอาไปใช้ในการเดินป่าเนี่ยบุกป่าฝ่าดงต้องการความอึดถึกทนก็ต้องเป็นแบบ OrThisway นะครับ นี่ เท่มากนะครับ ถ้าให้ผมเลือกสามใบนะครับผมจะเลือกเป็นใบที่เป็น Soul Black สีดำนะครับผมจะเลือกเป็นใบนี้ครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วก็เป็น Super Black นะครับแล้วพอเขาเลื่อนโลโก้มาอยู่ทางด้านล่างผมว่ามันทำให้มันให้เห็นโลโก้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเวลาที่เราเห็นคนใช้กระเป๋าของ OrThisway ด้วยกันเนี่ยทุกคนก็จะมาสายเดียวกันก็คือน่าจะเป็นสายแบบเดินป่านิดหนึ่งนะครับเดินป่า outdoor แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีความแบบเฉพาะกลุ่ม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเวลาที่ถ้าสะพายขึ้นรถไฟฟ้าก็ภูมิใจไม่ต้องไปชนกับคนอื่นนะครับ แล้วก็เห็นแค่เฉพาะแบบคนที่อยู่ในแวดวงที่เขาใช้กันนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมในช่องนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รีวิวเป็นตัวใบเล็กไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ อยากให้ดูใบเล็กอีกรอบหนึ่งนะครับ น่ารักมากครับ ใบเล็กนี่คือซื้อเป็นของขวัญได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะเลือกใช้สีที่แบบมีความคอนทราสต์กันแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สนุกดีเหมือนกัน แล้วก็แกะตรงนี้มาปุ๊บ แล้วก็ใส่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ใช้ด้วยกันเป็นเซต เป็นธีมอย่างนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบยังไงนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ ที่ orthisway dot com หรือว่าเข้าไปดูใน Instagram ของเขาได้นะครับ ที่ orthisway เช่นเดียวกันนะครับ orthiswaygear นะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้อมูลต่างๆเอาไว้ในใน description นะครับ นี่ ก็อยากจะแวะมาทำรีวิวเป็นข้อมูลครับ ให้เห็น texture ความแตกต่างของกระเป๋าแต่ละแบบแต่ละรุ่นนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยคือเวลาที่เขาดูผ่านหน้าเว็บเนี่ยก็จะมีแค่เขาเรียกว่ามีแค่ภาพนะครับ แล้วก็พอได้เห็น movement ของกระเป๋าอ่ะผมว่าทำให้กระเป๋าดูมีชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้เปรียบเทียบว่า เอ๊ะทำไมใบเนี้ยถึงมีราคาที่สูง เพราะเขามีความทนทานมากๆนะครับ ที่สุด แล้วก็ใบนี้ทำไมถึงมีราคาที่สูง เพราะว่าวัสดุทางด้านหลังเนี่ยเขาเป็นโครงสร้างแบบลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเปรียบเทียบกับกระเป๋าที่เป็นแบบ ไนลอน เจ็ดสิบ ดี อย่างเงี้ยครับ ถึงแม้ว่า เขาเนี่ยมีความทนทานน้อยกว่า แต่ว่าเขาก็มีไม้ตายของเขาก็คือมีความ soft นะฮะ เพราะใครที่ชอบเป็นแบบ soft ๆผมว่าก็ตอบโจทย์นะ ก็ยังสามารถใช้กระเป๋าของ OrThisway ได้ตาม character ของแต่ละคนนะครับว่าชอบในลักษณะแบบไหนนะครับ ก็หวังว่าคลิปรีวิวนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์ครับ เพราะว่าในช่อง YouTube นะครับก็แทบจะไม่มีรีวิวของ OrThisway เลยนะครับกับช่องอื่นๆนะครับ แล้วก็ผมเองผมก็อยากจะ สนับสนุนอยากจะเป็นกำลังใจให้กับแบรนด์ของคนไทยนะครับเขาก็มีบ่นนะครับบอกว่าเวลาที่เอาของไปฝากขายที่อื่นอะไรเงี้ยครับหลายๆคนก็จะมองแต่เฉพาะแบรนด์ต่างชาตินะครับแบรนด์อเมริกาแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแต่จริงๆแล้วผมเองเนี่ยผมก็สนับสนุนแบรนด์ของคนไทยนะครับทุกๆ ครั้งเวลาที่ ได้รีวิวของที่เป็นของของคนไทย ผมจะมีความรู้สึกว่าความเป็น Thainess ของผมอ่ะก็จะพุ่งขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราก็เป็นช่องยูทูบเบอร์คนไทยคนหนึ่งครับที่รีวิวด้วยภาษาไทย แล้วก็มีความแบบ local แล้วก็ช่อง MARTINPHU เนี่ยเน้นความ real มากในการที่จะเล่าสู่กันฟัง หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเห็นข้าวของแบรนด์เนมต่าง ๆ เนี่ยถูกรีวิวด้วยยูทูบเบอร์ต่างประเทศในภาคในภาคเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แต่ผมว่าความอินน่ะมันก็ไม่สนุกเท่ากับการที่คนไทยด้วยกันเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังใช่ไหมครับพอมีคนไทยมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็คอมเมนต์เป็นภาษาไทยเนี่ยผมว่ามันได้ความอบอุ่นอ่ะมันได้ความสนุกนะฮะก็เลยทำให้ผมเนี่ยมาทำช่อง YouTube เพราะฉะนั้นในเมื่อเราก็เป็น คนไทยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นยูทูบเบอร์คนไทยผมก็อยากจะช่วยรีวิวกระเป๋าให้กับแบรนด์คนไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบโอ้โหซูเปอร์แบรนด์หรือว่า luxury brand นะครับกระเป๋าที่ดีมีคุณภาพนะครับ ยังไงก็ อยากจะสนับสนุนนะครับเผื่อใครที่ชอบนะครับลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ OrThisway นะครับก็จะมีทั้งหมดสามสีที่ผมแวะมารีวิวในวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนสวัสดีครับ